สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผมวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube นะครับ คือกลุ่ม 4658 4658 ครับครูเอกตั้งชื่อว่าถ่ายทอดไหวพริบจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ เริ่มต้นจากที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่นะที่ไม่ซ้ำกันเลยก็จะมี 4554โอ้หรือไป 4664 พูดผิดครับ 5665 แล้วก็ 5885 นะครับทั้ง3คู่ครูเอกทำรีวิวไว้แล้วกลับไปดูย้อนหลังที่ช่องครูเอกได้นะครับหรือใครอยากชมเลข3ตัวก็จะมี 465 564 แล้วก็ 658856 นะครับน่าสนใจทั้งเลขคู่เลขกลุ่มแล้ว3ตัวแล้ววันนี้มาเจาะ4ตัวยิ่งน่าสนใจเพราะว่า มันกลุ่มนี้จริงๆ465ถือว่าโอเคนะถ้าเป็นเลข3ตัวนะแต่พอมันเป็น58ปุ๊บ เราจะรู้สึกแบบเอ๊ะ คนที่อยู่ในกระแสเบอร์มงคลจะรู้สึกเอ๊ะ ดีไหมยังไงแต่ว่า มีหลายเคสนะครับหรือหลายคนที่เข้ามาปรึกษานะครับได้ยินกิตติศัพท์ของเลข58ว่าเลขเนี้ยหัวไวจริงไหมเขาเรียกว่า อะไรอะ เรียกว่าเป็นแบบ คนที่แบบพลิกแพลงสถานการณ์เก่งมีความสามารถสูงๆจริงไหม เอาแค่ความรู้สึกส่วนตัวผมนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นประธานของแต่ละฝั่ง ทั้งพฤหัสก็เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะ แล้วก็ราหูเนี่ย นะครับก็ถือว่ายิ่งใหญ่ในฝ่าย บาปเคราะห์เหมือนกัน นะครับแต่สำหรับผมผมถึงมันจะดูเรื่องของพื้นฐาน ตัวเลขจากของไทยเป็นหลักก็ตาม แต่ผมมีความรู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ย มีความสามารถที่ เหมือนเกื้อหนุนกัน เวลามาคู่กันนะเหมือนเกื้อหนุนกันในวิธีทางที่เป็นไปได้ นึกออกไหมสมมุติว่า5เนี่ยจะติดข้อจำกัดว่าจะต้องมีงานมีขั้นมีตอนแต่ว่า8เนี่ยราหูเนี่ยมีแรงผลักดันแสดงว่าเขาต้องจับอะไรแล้วไม่ค่อยปล่อยไม่ค่อยวางถ้าเกิดว่าเขาต้องการทำสิ่งไหนนะ เพราะคนพอยิ่งแบบว่าคนที่โฟกัสอะไรแล้วทำได้ทุกอย่าง มันก็เลยกลายเป็นคนเก่งโดยปริยายนึกออกไหม ส่วนไอ้เรื่องอื่นๆเดี๋ยวมาคุยกันความรู้สึกผมรู้ว่าเลขเนี้ย มันเก่งจากพื้นฐานตัวเลขอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใช้ถูกหรือไม่ถูกทางในยุคเรื่องนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอ่ะโอเคมาลง detail กันเลยนะครับ พอครูเอกตั้งชื่อว่าถ่ายทอดไหวพริบแน่นอนว่าขอพูดถึง4ตัวท้ายก่อนนะครับ4 6 5 8นะคนลงท้ายเลข8ครับนี่ท้ายราหูเลยนะครับ จุดเด่นนะอยู่ที่ว่าไหวพริบดีกล้าได้กล้าเสียนะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง อยากคิดอยากทำอะไรเนี่ย มักจะแบบ ทันทีทันใดนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจกล้ากล้าเปิดใจใหญ่พอสมควรเลยแบบเปิดแรกเลยอะไรเข้ามาคือเขาไม่ปิดกั้นอะไรเลย นะครับ <laughs> เอาหมดทุกอย่างนะครับแต่คราวเนี้ยไอ้ที่ว่าเปิดกั้นเปิดทุกอย่างเนี่ยไม่ปิดกั้นอะไรเลยมันทำให้ บางทีเหมือนกับแบบว่า มันก็ เหมือนกับเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยมีความมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาเยอะเหมือนกันเพราะคุณไม่ได้เลี่ยงอ่ะ คุณลุยอ่ะคุณไม่ได้เลี่ยงคุณลุยพอคุณลุยปุ๊บ คุณได้โอกาสคุณก็สร้างจริงแต่แน่นอน ยิ่งมันกว้างอ่ะ ด้านบวกด้านลบที่คุณจะต้องเจอมันก็ยิ่งกว้างตามนะครับไม่ใช่เพราะคุณเปิดโอกาสแบบนี้ทำให้คุณจะเจอแต่สิ่งบวกตลอดในชีวิตจริงนะมันไม่ใช่มันมีทั้งบวกทั้งลบนั่นแหละ เพราะฉะนั้นยิ่งโอกาสเยอะอุปสรรคก็ยิ่งเยอะแต่ว่าโอกาสคุณเยอะไง คุณอาจจะเห็นช่องที่มันพอไปได้คุณก็ไปไปไปถึงแม้ว่าช่องจะไม่มีได้คนเลข8เนี่ยก็จะลุยลุยลุยอ่ะนึกออกไหมคือก็เจ็บตัวหน่อย คนที่ไปคนท้ายเลข8ส่วนใหญ่แล้วจะแบบไม่ค่อยกลัวอะไร เพราะนั้น นั่นแหละก็ต้องระวังเอาทั้งด้านเด่นด้านด้อยนะครับ แล้วก็ความมั่นใจถึงสูงๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลถึงเรื่องของ เขาเรียกว่าความผิดพลาดได้นะครับอย่าไปเชื่อใจใครไว้ใจใครจนเกินไปต้องเตือนตัวเองเสมอว่าเฮ้ย ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะคนท้ายเลข8ต้องระวังคือระวังตัวสูงพอสมควร คือถ้าถามว่าจะต้องระวังระดับไหนผมว่าถ้าคุณระวังระดับที่คิดว่าเลข8เนี่ยมันเป็นเลข0 <laughs> มีความไม่แน่นอน ก็โอเคเลยถ้าทำได้ขนาดนั้นถือว่าโอเคเลยคุณคุมได้แน่นอนแต่ถามว่ามันต้องถึงขั้นขนาดคุณว่ามีเลข0ท้ายต้องคุมขนาดนั้นไหม ผมมีความรู้สึกว่าก็ไม่ถึงขั้นจะต้องเครียดขนาดนั้นอ่ะ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบด้วยซ้ำว่าหนึ่งกล้าคิดกล้าตัดสินใจแต่ไม่ได้ตัดสินใจแบบเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดนะ แบบ อย่างเลข0เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงนี้ว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากทำก็ทำเลยความตั้งใจคล้ายๆเลข8แต่ว่า มีอยู่ช่วงนึงที่เขาจะหยุดเขาหยุดเลยแต่8เนี่ยมันจะไม่หยุด นึกออกไหมครับเขาก็จะคิดจะทำไปเรื่อยๆทำอันนี้ไม่ได้ก็ทำอันนู้นทำอันนู้นไม่ได้ก็ทำอันนี้ไปเรื่อยๆเพราะนั้นไอ้ความไม่แน่นอนเนี่ยอาจจะไม่มีในเลข8แน่นอนก็คือลุยแล้วลุยเลย ไม่มีหยุด <laughs> มันก็เลยอาจจะแบบเหนื่อยคนละแบบนะครับคุมตัวเองให้อยู่ถือว่าราหูก็น่าจะถ้าใครไหวนะได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวนะแต่ถ้าใครไม่ไหวก็หยุดก่อนก็ได้ นะครับต้องเตือนตัวเองเยอะๆตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปว่าพอมันเป็น58เนี่ย ใจคุณแต่เนี่ยคือ58นะครับไม่ใช่85ใจคุณเป็นเลข8ใจคุณกล้าตัดสินใจเปิดโลกเปิดอะไรพวกนี้ คนที่มี58จุดเด่นก็คือพอมันมีเราคิดเป็นเลข5คือเมื่อไหร่ที่คุณเลือกสิ่งไหน เลือกอะไรอยากทำอะไรในสิ่งที่คุณ โฟกัสอยู่ตรงนั้นอ่ะ คุณจะสามารถ ประกอบร่างมันเร็วอะ นึกออกไหมเดี๋ยวปุ๊บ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 เอามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะฉันอยากทำอันนี้คุณก็จะแบบนี้เอามาลงแบบนี้แบบนี้56กับ58ผมมองว่ามีความคล้ายคลึงกันนิดหนึ่งตรงที่ว่า หาความลงตัวในสิ่งที่อยากจะทำ แต่58เนี่ยภาพมันจะกว้างกว่า56เพราะ56จะเลือกสิ่งที่เขารู้สึกโอเคแต่58คือโอเคไม่โอเคไม่รู้แต่นี่มันคือโอกาส ที่ฉันอยากจะเปิดมัน ฉันจะต้องทำให้มันลงตัวให้ได้ คุณเอาหมดอะ ทุกวิถีทางเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาคน58รับหมดแล้วก็แก้ได้หมด สามารถมาจัดเรียงว่าจะต้องทำอะไรกับสิ่งพวกนี้ยังไงปุ๊บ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  นี่ความหัวไวนะครับความหัวไวความ ไม่สนโลกด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะแบบมาเรียงลำดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะทำนี่เป็นขั้นเป็นตอนเหมือน ผมรู้สึกว่า58มีความใกล้เคียงกับ AI อ่ะ หัวมันจะคอมพิวเตอร์หน่อยมันจะแบบปุ๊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 บหัวเร็วครับเพราะนั้นความมั่นใจในสูงแน่นอน <laughs> นึกออกใช่ไหม มันก็ไม่แปลกหรอกที่คนว่า58มันจะหัวรั้นหัวดื้ออะไรพวกนี้คือเขาไม่สนอยู่แล้วเขาคิดว่าเขาทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่ผมเตือนไปตั้งแต่ตอนที่มี8ไทยนะเหนือฟ้ามันยังมีฟ้ากับบางของบางอย่างเราอาจจะไม่เคย นั่นก็ได้แต่58โชคดีคือข้อดีคือมันไม่กลัวไง ไม่ใช่โชคดีข้อดีคือมันไม่กลัวนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบนี่คือ58อย่าติดประมาทละกันนะครับตำแหน่งต่อมาครับตำแหน่งต่อมา เป็นเลข6เขาทำสิ่งนี้อยู่ตลอดทำเรื่อยๆ เวลา พอคิดจะทำปุ๊บปุ๊บทำเลยเขาจะเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันแบบ ต้องแก้ไอ้ต้องแก้ไม่ใช่ต้องแก้ต้องแก้ต้องไขต้องจัดการต้อง ค่อยทำไปอยู่ตลอด เป็นคนที่โฟลว์มากในหัวนี่คือไม่กลัวอะไรเลย อันนี้มาใช่ไหมมา ว่ามาปุ๊บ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 มาว่าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่าไปเงี้ยอะไรมาปุ๊บสะท้อนกลับไปได้หมด ชีวิตคุณค่อนข้างชิล ชิลไม่ใช่ชิลแบบว่า ไปเรื่อยๆเลยนะก็คือเจออะไรปุ๊บ เวลาผมนึกภาพผมส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมเหมือนกันนะเด็กๆเพราะว่าอยู่กับใกล้ๆชิดกับเด็กๆเด็กๆเวลาเล่นเกมเนี่ยนึกภาพไหมครับเวลาที่คุณมี option นะเต็มตัว ความรู้ความสามารถเต็มตัวมีอาวุธในเกมนะมีอาวุธครบ จะเดินไปทางไหนอ่ะคุณก็สมมติเป็นเกมยิงปืนเนี่ยปืนคุณเก่งปืนคุณแรงใช่ไหมล่ะก็ยิงยิงยิงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องเจออะไรเพราะอาวุธคุณแรงคุณมั่นใจเพราะคุณแรงอยู่แล้ว นึกภาพไหมก็นี่แหละเหมือน658ไปเรื่อยๆปึ้งปึ้งปึ้งยิงยิงปึ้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 ง นั่นแหละ แต่แน่นอนยิ่งมาเป็นกลุ่มนี้นะยิ่งทำอะไรแบบไม่กลัวอะไรแล้วไปเรื่อยๆนะ มันก็ยิ่งต้องระวังตัวมากขึ้น <laughs> เนื่องจากว่ารู้ว่าตัวเองทำได้ไงก็จะเป็นคนแบบเนี้ยมั่นใจตัวเองสูงๆมีความเป็นตัวเองแบบ สุดๆนะครับเพราะนั้นก็ระวังนิดนึง นะแต่ จุดที่เด็ดของกลุ่มนี้ผมชอบตรงที่ว่า พอเขารู้ว่าจะต้องทำอะไรแล้วเนี่ยเขาสามารถเชื่อมโยงสิ่งนั้น ไปสู่คนอื่นได้ดี เขาเป็นคนที่สมมุติว่าจะไปแก้งานแก้ไขปัญหาหรือทำงานร่วมกับใครเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นคนที่คอยแบบ เหมือนเวลาเรานั่งประชุมกันอยู่เนี่ยนั่งประชุมกันอยู่เนี่ยแล้วทุกคนก็คุยก็พูดกันคนคนนี้จะประมวลในหัวแล้วว่าจะต้องทำอะไรในทีมงานนะ หัวหน้าก็สั่งมาเพื่อนก็เป็นคนระดับปฏิบัติการเนี่ยก็จะแบบว่าอ๋อรับแบบนี้แบบนี้ แล้วเหมือนจะมีการเถียงกันหรือการที่แบบว่าเอ้ยยังไม่เข้าใจอะไรบางจุดคน4658เนี่ยจะเข้าไปอยู่ตรงนั้น แล้วจะบอกว่านี่แบบนี้ปึ๊บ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 เป็นคนเชื่อม ทุกคนให้เข้าหากัน มันจะมีอยู่คนคนหนึ่งอ่ะที่สามารถเข้าใจได้ทั้งทั้งตัวเองไม่ได้คนทำนะ แล้วตัวเองไม่ได้เป็นคนเริ่มต้น ไม่ใช่เป็นคนทำแต่ตัวเองเป็นคนที่นั่งอยู่ในที่ประชุมเหมือนเป็นจะบอกว่าเป็นฝ่ายประสานงานหรือเป็นฝ่าย พวกแบบคิดวิเคราะห์อยู่ทีมคิดวิเคราะห์โปรเจกต์เนี่ย ได้ดีได้เก่งแล้วสามารถถ่ายทอดสิ่งนั้นไปให้กับคนที่อยู่ในทีมปฏิบัติงานได้ดี นี่คือที่ผมมองกลุ่มนี้นะ เพราะนั้นก็คือเหมือน เอากลุ่มนี้ไปในแนวทางของงานอะไรก็ได้ที่เป็นงานแบบ <coughs> วิเคราะห์เชิงลึกเชิงกว้างเชิงไกลเชิงการต้องเสี่ยงต้องอะไรพวกนี้ นะนักบริหารจัดการ <coughs> โอกาสที่ดี เหมือนกันเดี๋ยวนี้มีอาชีพอะไรนะอาชีพที่แบบ ที่ปรึกษาด้านต่างๆอ่ะ กลุ่มเนี้ยผมว่าเหมาะ 4658 ที่ปรึกษาด้านต่างๆพวกทุกคนเวลาทำอะไรมันจะมีอะไรติดขัดใช่ไหมแล้วคนคนนี้เขาจะถ้าเกิดเขาเก่งด้านไหนเขาสามารถอธิบายให้คนที่กำลังดำเนินงานนั้นอยู่หรือสนใจเรื่องนั้นอยู่ ได้ดี ถ้าพี่ไม่เข้าใจตรงนี้เดี๋ยวพี่ทำแบบนี้นะพี่ทำแบบนี้นะเป็นที่ปรึกษาได้ดี ที่ใช้เนี่ยก็จะมีลักษณะของคนที่ ถ้าเป็นตัวเขาเองนะไม่ได้ไปทำงานร่วมกับใครนะเขาเป็นคนที่ทำของตัวเองได้เรื่อยๆไม่ต้องพึ่งใครก็ได้ ทำของตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเน้นความโฟลว์เน้นความแบบชีวิตไม่ติดอะไรไปเรื่อยๆแก้ปัญหาเลยแต่แน่นอนว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามั่นในตัวเองว่าจะต้องงี้อย่างนี้อย่ามั่นใจจนเกินไปแล้วกันนะครับอย่ามั่นใจจนแบบ ติดประมาทจนเกินไปแล้วดีแน่กลุ่มเนี้ย หัวไวใช้ได้จัดการดีนะครับแล้วก็เชื่อมโยงทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตให้เข้าสู่ ความต้องการของตัวเองได้เก่ง นะครับจุดเด่นจุดด้อยก็ประมาณนี้นะครับด้านหลังส่วนบุคลิกด้านหน้าผมว่าเขาเป็นคนที่แต่งตัวดียิ้มแย้มแจ่มใส นะครับเข้าถึงคนอื่นได้ง่าย เข้าถึงคนอื่นได้ง่ายเขาเป็นคนที่วางตัวแบบได้ทุกสถานการณ์ นี่ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะไปเจองานไหนจะไปเที่ยวไปอะไรเขาแบบปรับตัวได้หมด แต่งตัวได้ ทุกรูปแบบ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไรให้มันซ้ำซากจำเจในการแต่งกายนะอาจจะชอบใส่ชุด ทางการก็ได้หรือไม่ทางการก็ได้หรือชุดที่แบบ ชุดลำลองอะไรเงี้ยคือได้หมดทุกสถานการณ์เป็นคนที่แบบไม่ซีเรียสไม่ยึดติดกับแฟชั่น จังหวะไหนต้องแต่งยังไงต้องทำไงเป็นคนสบายๆในเรื่องของการแต่งกายตัวเอง แต่คราวนี้ด้วยความสิ่งเป็นตัวนี้เขาจะมีความมั่นใจสูง บางทีก็อาจจะดูติดยิงๆดูหน้าตาแบบ ยิ้มแต่ดูแบบดูมั่นๆจนเกินไปบางคนก็อาจจะดูมันไส้นะครับ <laughs> อาการแบบนี้ก็มีบ้าง นะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับก็ลองพิจารณากันดูมีคนสอบถามผมเยอะว่าผมแยกยังไง4ตัวหลังอันนี้เข้าใจแล้วก็คือ4ตัวหลังคือแนวคิดนะฮะแนวคิดแล้วก็การตัดสินใจการลงมือทำส่วน4ตัวหน้าเป็นเรื่องของบุคลิก การเข้าถึงการเข้าหาการแต่งตัวรูปร่างหน้าตานะครับผมแบ่งหน้าหลังอย่างนี้เลย ซึ่งก็เป็นเทรนของเก่าๆอ่ะก็คือเทรนเก่าคือแบ่งหน้ากับหลังแต่ถ้าเป็นใครอยากดูแบบ3ตัวหน้ากลางท้ายให้มันดู แยกประเภทหน่อยก็ไปดูที่กลุ่ม3ตัวแต่4ตัวนี่แยกตามตำแหน่งแล้วก็เรียงกันเลย แต่ส่วนใหญ่ด้านหลังผมจะ fix ตามตำแหน่งแต่ถ้าเป็นบุคลิกด้านหน้าผมก็ไล่จากหน้ามาหลังเงี้ย หน้าตาเป็นยังไงบุคลิกยังไง แต่งตัวแบบไหน นะครับแล้วก็แสดงออกยังไงเวลาพูดคุยเป็นลักษณะแบบไหนอะไรยังไง อันเนี้ยถ้าใครอยากรู้ detail ลึกๆในชั้นเรียนที่ดูคลิปเนี้ยเขาจะเข้าใจอยู่แล้วแหละเพราะมันจะมีตำราให้แต่ถ้าใครอยากจะเข้าใจต้อง ลองมาสมัครเรียนดูนะครับอ่ะโอเคนะต่อไปเรื่องเสริมครับเรื่องเสริมที่คนชอบถามผมจะมีเรื่องเสริมทุกคลิปมันจะมีเรื่องเสริมอยู่2เรื่องคือเรื่องการเงินกับเรื่องความรัก นะครับก็คือเอาเรื่องการเงินก่อน กลุ่มนี้หาเก่งไหมหาเก่งมากครับเต็ม10ผมให้20เลย <laughs> เก่งเก่งนะครับหาได้ทุกทางคือชิลอ่ะ ขยับตัวนิดนึงก็หาเงินได้ละนะครับแต่คราวนี้ที่ต้องระวังไอ้พวกหาเก่งๆเนี่ยต้องระวังคือการบริหารจัดการถึงจะมี56ถึงจะมี58ที่ว่าโอ้ย ยังไงก็หาได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่คนพวกนี้เขาจะแบบเขาไม่ได้สนใจเขาคิดว่าเขาหาได้เขาก็จะแบบใช้ไปเรื่อยนะครับบริหารจัดการก็ระดับหนึ่งแล้วกันเต็ม10ให้สัก6ไม่ได้เก่งมากแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่พอที่มัน8ท้ายนี่ไงมันต้องระวังนิดนึงการแบบอยากจ่ายก็จ่ายเลยอะไรเงี้ยภาพรวมกลุ่มนี้เต็ม10นะผมให้สัก 7.5 แล้วกันนะครับระวังการใช้จ่ายแต่ถ้าเรื่องหาไม่ต้องกังวลนะครับหาเก่งมากนะสุดท้ายเรื่องความรักบุคลิกแบบนี้ ผมว่าก็ เขาเป็นคนไม่ค่อยตามใครคือถ้าเกิดว่าคุยแล้วถูกคอใครเขาคุยไปเรื่อย อาจจะถามว่าเป็นเชิงเจ้าชู้ไหมมันก็บอกมีเป็นได้ครับเป็นได้เพราะ58เขาก็เชิงเยอะ มันจะแบบว่าเอ้ย หมาหยอกไก่อะไรอย่างงี้ก็จะมีเยอะอยู่ แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบ control สิ่งที่เขาเห็นว่าอ่ะสมมติคบใครก็จะคนนี้ประมาณไหนอะไรยังไงเขาจะชอบ control คนรอบข้าง ซึ่งบางคนถ้าไม่รู้ตัวอาจจะโดนเขาหลอกได้ <laughs> แต่ถ้ารู้ตัวก็โอเคถ้ารู้ว่าอ๋อคนนี้เหลี่ยมนี่หว่าเนี่ยเหลี่ยมจัด มานี่ไม่รู้จะจีบเราจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าทันเขานะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทันหรอกเพราะพวกนี้เขาปรับตัวเก่ง นะครับคนเลขกลุ่มนี้ปรับตัวเก่งจังไง ตัวเขาเองเขาชอบ control ผมว่าถ้าคนเลขเนี้ยจะหาคู่ไม่ยากครับกลุ่มเนี้ย หาคู่ไม่ยากเพราะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็ ปรับตัวเกี่ยวกับคนที่เราไปคบด้วยน่าชอบหน้าตาอย่างนี้แต่นิสัยแบบนี้ปรับไปปรับมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไม่พอใจเขาก็ชิ่งหนี <laughs> นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปเรื่องความรักมันอยู่ที่คนสองคนด้วย1 2ก็คือเรื่องของ ศีลธรรมด้วยถ้าคุณมีศีลข้อ3อ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร นะครับไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรแต่ถ้าคุณไม่มีดิกลุ่มเลขนี้ก็น่ากลัว <laughs> นะครับคุณก็จะแบบว่า อาจจะถึงขั้นเจ้าชู้ได้เหมือนกันแต่ถ้าโอเคมีศีลข้อ3ก็จบ คุณก็แค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ